เอาละครับ
เอาละค่ะ
ตอนนี้กลับเข้าสู่ช่วงเวลาของไทยทอล์กนะครับ กับรายการเมืองไทยมีดีครับ ตอนนี้อยู่กับครอบครัวหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเลย เพราะว่าครอบครัวนี้ถือว่าเป็นครอบครัวที่รักสัตว์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สัตว์
อืม
ที่บอกเนี่ยก็พิเศษมากๆเลย เพราะว่าเป็นงูครับเขาเรียกว่าครอบครัวงูยิ้ม
ถูกต้อง
ตอนนี้แขกรับเชิญอยู่กับเราครบถ้วนแล้วนะครับมาพบกับคุณพ่อแล้วก็น้องๆนะ
ค่ะคุณ
ต้องเรียกว่าพี่เก่งกันแล้วกันนะครับ
ครับ
คุณเลิกฤทธิ์ศิลปะอลังการ
สวัสดีครับพี่เก่งครับ
สวัสดีครับ
นะคะ
ใช่ครับ
ใช่
สวัสดี
ผม
ครับ
ค่ะ
น้องสองคนที่เราเจอกันแล้วนะครับนั่นก็คือน้อง
ไบเบิล
เซนกับน้องไบเบิลนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
น้องเซนเนี่ยคือสาวน้อยแล้วก็ไบเบิลชายหนุ่ม
ชายหนุ่มที่กำลังมุดมุดสุดวันนี้นะคะทำให้ลุงต๊อบกับลุงไอ้ป้าตุ๊กตาปวดหัวกันไปตามๆกันเลย
เอางี้นะต้องมาเริ่มต้นที่จุดเริ่มต้นกันก่อนครับพี่เก่ง
อ่ะ ค่ะ
ครับผม
ว่าแบบใครกันนะที่เป็นแบบว่าคนที่แบบเริ่มต้นรักงูเริ่มที่แบบอยากจะเลี้ยงงูแฟนของพี่เก่งหรือว่าตัวพี่เก่งเอง
เป็นคนแรก
อ่าก็คือตัวผมเองแหละครับที่ที่รักงูนะครับ
อ๋อ
อืม
คือเหตุเกิดเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยคุณพ่อก็เลี้ยงสัตว์มากมาย
อ๋อคุณพ่อของพี่เก่งนะ
ค่ะ
อ่าครับผม
ฮะ
คือเลี้ยงทุกอย่างเลยเหรอคะสัตว์
เลี้ยงทุกอย่างไม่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 จำกัดว่าเป็นงู
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็มีเลี้ยงงูด้วย
ค่ะ
ครับ
ครับผม
อ๋อ
แล้วต่อมา
อืม
ค่ะ
ต่อมาคือผมก็เริ่ม เริ่มศึกษาเกี่ยวกับงูพวกนี้แล้วก็
อืม
งั้นเดี๋ยวเจ๊หยิบให้ก็ได้
ค้นพบว่ามันจะมีลายแปลกๆมากมายนะครับ
ตั้งแต่ตอนไหนครับตอนตั้งแต่ตอนอายุประมาณเท่าไหร่ตอนนั้นที่พี่เก่งรู้สึกว่าเอ้ยจำจำความได้เลยว่าเอ้ยนี่คุณพ่อแบบว่าเลี้ยงงูมีงูอยู่
ก็จริงๆตั้งแต่เกิดเหมือนกับน้องๆพวกนี้แหละครับอ่า
อ๋อครับคือเห็นมาตั้งแต่ตอนเกิด
อืม
ครับผม
เกิดมาก็เห็นว่าคุณพ่อนี่มีงูอย่างนี้อยู่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนเริ่มแรกเลยเนี่ย เลี้ยงกี่ตัวคะ
เริ่มแรกเลยนะครับก็เลี้ยงอยู่ไม่กี่ตัวสองสามตัวครับ
ค่ะ งูเดี๋ยวต้องถามก่อนนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะสับสนว่านี่งูหลามหรืองูเหลือม
งูเหลือมใช่เพราะว่าจะมีแบบว่าคู่กันตลอดเรียกว่างูหลามงู
อ่า
ใช่
เหลือม
ครับผมอันนี้เป็นงูหลามครับงูหลามทองครับเป็นงูหลามเผือก
งูหลาม ค่ะ ค่ะ
ที่ประเทศไทยเนี่ยเพาะได้เป็นที่แรกของโลก
เหรอคะ
อืม
นะครับ
ที่แรกของโลกหูยภูมิใจมากเลยแล้วงูหลามเนี่ยมันแตกต่างจากงูเหลือมยังไงคะ
ครับผมภูมิใจมากครับ งูหลามนะครับเขาจะมีหัวที่เขาเรียกว่าหัวเป็นลูกศรนะครับอ่าฮะแต่งูเหลือมเขาจะไม่มีนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อ่าฮะ
เออ
จริงๆงูทั้งสองชนิดเนี่ยมีความแตกต่างกันกันโดยอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่
ค่ะ แต่เขาจะไม่ดุเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่า
กล้องโพสเข้ามาได้ไหมครับจะได้เห็น
ถ้าเป็นงูเหลือมนี่ก็ก็จะเอาเรื่องพอสมควรนะครับอ่า
อ๋อ งูเหลือมจะจะดุกว่างูหลาม
นี่
ครับผม
อ๋อ พี่จากศึกจากที่พี่ศึกษามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
พี่เก่งครับหัน
ใช่ครับ
ก็เลยเลือกที่จะเลี้ยงงูหลามนะคะ
หัว อืมนี่
ครับผม
เจ้าตัวนี้ชื่อไข่เจียวใช่ไหมคะ
ไข่เจียวครับ
ค่ะ
หัวเขาจะเหมือนลูกศรนะคะให้คุณผู้ชมสังเกต
ครับผม
อืม
แล้วทั้งหมดที่บ้านเนี่ยครับมีทั้งหมดกี่ตัวครับเอาเฉพาะงูนะฮะ
เฉพาะงูก็ประมาณแปดสิบกว่าตัวครับ
แปดสิบกว่าตัวเหรอครับ
ครับผม
แล้วแล้วพี่อยู่ตรงไหนกันนะคะของบ้าน
ก็ลักษณะกรงเขาจะเป็นแบบคล้ายๆคอนโดครับเป็นชั้นๆ
โอ้งูอยู่คอนโดด้วยนี่
ครับผม
โอ้โห
มีภาพไหมฮะถ้าเกิดมีภาพออกมาให้ดูได้เลยนะครับว่าที่บ้านพี่เก่งนี่เป็นยังไงอยากรู้เหมือนกันว่าคอนโดงูจะเป็นยังไง อ่ะ
อุ๊ยนี่ไข่เหรอคะ
ครับผมอันนี้เป็นงูเหลือมทองนะครับงูเหลือมเผือกนะครับ
เออ อันนี้ที่บ้านพี่เก่งกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นคอกแรกในประเทศไทยนะครับที่มีการบันทึกภาพได้
อืม
จากที่ที่คุยกับพี่เนี่ยทราบมาว่าเจ้าเนี่ยเออเจ้างูเนี่ยนะคะเขาใช้เวลาท้องแค่สองเดือนเองเหรอพี่
ครับผม
อ๋อแล้วเขาผสมพันธุ์กันยังไงอะคะ
อืม
คือ ในฤดูนะครับเขาจะตัวผู้เขาจะจะรวมไปรวมๆกัน
อ่
อ
แล้วก็
า
ืม
เกิดแบบผสมพันธุ์กันนะครับ
อืม
จากนั้นตัวเมียจะตั้งท้องประมาณสองเดือนถึงสามเดือน
อ่า อ๋อ
อืม
นะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ต้องมาถามที่ครอบครัวของพี่ก่อนเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่ต๊อบถามว่าใครหมายถึงแฟนพี่เก่งหรือพี่เก่งที่เป็นคนรักงูเพราะว่า
อืม ใช่ใช่เข้าครอบครัวก่อน
นะผู้หญิงเนี่ยปกติ
กลัวงู
จะกลัวงูถ้าเกิด
ครับผม
อืม
ผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่คุณตุ๊กตานะครับ
ตุ๊กตากลัวงูบนหัว
<laughs>
แล้วแฟนพี่เก่งแหละฮะ
แฟนผมแหละครับแฟนผมเขาไม่ได้รักถึงขนาดขั้นมากอดอย่างนี้แต่ว่าเลี้ยงได้ไม่ว่า
เขารักไหมคะ
อ๋อคือเขาเขาก็ตอนตอนที่แบบรู้จักกับพี่เก่งเขาก็รู้อยู่แล้วว่าพี่เก่งแบบว่าเลี้ยงงู
เลี้ยงแล้วไม่ว่า ก็รู้รู้จักอยู่แล้วนี่เขาก็ชวนผมไปดูงูที่อื่นเหมือนกัน
อ๋อครับ
อ้าวแฟนพี่ก็ชอบ
ผมก็ชวนมาดูงูที่บ้าน
จริงเหรอคะ
อ๋อ
นะครับ
แล้วแฟนพี่เขาก็ชอบงูงูเหลือมนี่เหมือนกันเหรอคะ
ชอบครับชอบนะฮะแต่
เหรอตายแล้วเป็นเนื้อคู่กันจริงๆเลย
<laughs>
แล้วอยากถามว่า ในการเลี้ยงงูอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อต้องมีอะไรที่สอนพี่แน่ๆเลย
ที่แน่ๆคืองูที่พ่อไม่ได้ให้จับมาให้ให้เล่นห้ามจับเด็ดขาด
ห้ามเล่น อ๋
อืมอ้าวแล้วอย่าง
อ่า
อ
นี้งูที่บ้านนี่เล่นได้ทุกตัวเลยไหมฮะ
เล่นได้ทุกตัวไหมคือก็ก็เกือบทุกตัวนะครับแต่ว่าบางตัวที่เล่นไม่ได้ก็จะไม่ให้เล่นนะครับ
ค่ะ ทีนี้ตุ๊กตาถามดีกว่าว่าเทคนิคของการเล่นกับงูเนี่ยเราต้องเล่นกับมันยังไงคะ
คือก่อนอื่นเราต้องเคารพเขาอะครับก็คือ
ค่ะ
เล่นกับเขาด้วยความทนุถนอมนะฮะ
อ๋อห้ามเล่นแรงๆห้ามจับแรงๆใช่ไหมคะ
ห้ามเล่นแรงๆครับผม คือสัตว์สัตว์ทุกชนิดนะครับถ้าตกใจก็จะก็จะแบบตื่นกลัวได้เหมือนกัน
ค่ะ แล้วทุกคนสามารถที่จะจับงูได้ทุกคนเลยไหมคะ
ทุกคนสามารถที่จะจับงูได้ไหมได้ครับถ้าผมจับให้จับ นะครับลองจับกันนะครับ
อ๋ออันเนี้ยได้ค่ะก็คือเขาจริงๆเขาเขาก็คือจับได้ทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม
อ๋อเวลาจับเขาต้องยังไงห้ามบีบแรงๆก็คือต้องอุ้มเนาะแล้วพี่เคยโดนเวลาเขารัดบ้างไหมคะเพราะงูพวกเนี้ยอุตาเคยได้ยินบอกว่ามันจะชอบรัดเราอะ
ห้ามบีบแรงๆครับผม
ใช่แล้วก็จะมีแรงเยอะมาก
ครับผม
โอ้
ด้วย
ใช่ครับ
แรงรัดแบบอย่างเงี้ยพี่เคยไหม
ไม่เอาครับ
อ่าไม่เคยครับปกติถ้าเขาจะรัดเขาก็รัดรัดลักษณะว่าเขาเกาะไม่ให้กันตก
หนู
การการตกนะฮะ
ทาง
อืม
ทางมือหนูอะแต่มันไม่เตะเลย
อ๋อค่ะพยายามแกะภาษาน้องอยู่นะคะเมื่อกี้น้องว่าอะไรนะคะพี่
เขาบอกว่ามืองูพันที่มือเขาแต่ไม่กัด
อ๋
อ๋
นะครับ
อ
อค่ะถามนิดนึงเผื่อใครไม่ทราบงูพวกเนี้ยไม่มีพิษใช่ไหม
ไม่มีพิษครับ
อ่าไม่มีพิษ
อ่าแล้วอย่างเงี้ยผมอยากจะรู้จริงๆว่า
แล้ว
ทั้งสองคนสองหน่วยที่วันนี้มาอยู่ในรายการเราเนี่ยพี่ทำยังไงเขาบอกว่ารักงูดูสิไปนู่นละ
เออนั่นน่ะสิ
จริงๆแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยครับเขาเกิดความเคยชินของเขาเอง
อ่
อืม
ครับผมเขารักของเขาเองคือของอย่างนี้บังคับกันไม่ได้
า ซึมซาบมากกว่าคือเกิดมาแล้วเห็นนะคุณต๊อบสงสัยเขาเห็นว่า
เหมือนกับตัวพี่เก่งไง
อ่า
ครับผม
ที่เกิดมาตอนนั้นก็เห็นเหมือนกัน
<laughs>
ค่ะแล้วการเลี้ยงงูเนี่ย มันเลี้ยงเหมือนสัตว์อื่นไหมพี่
อ่า เลี้ยงเหมือนสัตว์อื่นไหมคือเราก็ต้องศึกษาว่างูแต่ละชนิดกินอะไรก่อน
อ่าอย่างเงี้ยเขากินอะไรคะ
นะครับ อันนี้อันนี้ปกติเขาจะกินพวกสัตว์เป็นสัตว์เลือดอุ่น
อืม
นะครับแต่ว่างูที่เราเลี้ยงเนี่ยเราปรับให้เขากินไก่
แล้ว
อืม
ชิ้นน่องไก่
ครับ
แล้วสุกไหมคะสุก
ไม่สุกครับ
น่องไก่
อ๋อเป็นเป็นน้องไก่ดิบเหมือนกัน
ใช่ครับ
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยงูก็เป็นสัตว์ที่อันตรายนะครับยังไง
ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้ถ้าเกิดใครที่ดูรายการอยู่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองผู้ใหญ่ก็ต้องบอกน้องๆรวมตัวคุณผู้ใหญ่เองด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าอย่าไปเล่นโดยที่ไม่รู้นี่คือครอบครัวนี้ตัวพี่เก่งนะฮะแล้วก็ตัวน้องๆเนี่ยใกล้ชิดแล้วก็รู้วิธีการเล่นรู้วิธีการเลี้ยงการดูแลเป็นอย่างดี
ครับ
ค่ะ
แต่นี้ก็สงสัยครับว่าเลี้ยงเล่นกันแบบนี้แล้วเคยมีใครในบ้านที่ถูกกัดบ้างไหมฮะ
งูกัดไหม
คือจริงๆแล้วตอนเลี้ยงเนี่ยนะฮะก็ก็ คิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นไรไหม
ค่ะ นั่นน่ะสิ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราถึงพยายามไม่ให้มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมคือตัวไหนที่ก้าวร้าวหน่อยหรือว่าเกเรหน่อยเราก็จะไม่ให้ลูกเล่นนะครับ
อ่ะอย่าง
อืมเราจะรู้
นะครับ
อย่าง
ครับผม
ใช่ไหมครับ
อย่างไหนถึงบอกว่าเขาก้าวร้าวคะ
คือเราเลี้ยงนี่เราจะรู้เองเหมือนกับเราเลี้ยงสุนัขตัวหนึ่งอ่ะตัวนี้เกเร
อืม
อืม
ไหมตัวนี้ขี้เล่นไหมอะไรประมาณนี้ครับอ่า
อ๋อใช่ก็เหมือนหมาเราก็รู้ว่าแบบว่าตัวนั้นดุหรือเปล่าอะไร
แล้ว
ครับผม
แบบนี้
งูแต่ละตัวนี้มีชื่อไหมคะ
มีครับ
แล้วพี่จำได้ยังไงหนูว่ามันลักษณะคล้ายๆกันหมดเลยอะ
ครับผมก็เลี้ยงก็จะจำได้ทุกตัวนะครับ
จริงป่ะคะ
ครับผม
แล้วที่บ้านที่เลี้ยงไว้ที่บอกว่าเยอะแปดสิบกว่าตัวเนี่ยเป็นพันธุ์นี้หมดเลยปะ
เป็นหลายชนิดครับ
อ่ามีอะไรบ้างอยากทราบ
ที่เน้นๆเลยคืองูเหลือมงูหลามบ้านเราเนี่ยครับ
ครับ
อ่า
ครับผมแต่ว่าแตกย่อยออกมาพวกผ่าเหลาพวกสีสันสวยงามพวกผิดธรรมชาติอะไร
อืม
แล้วพวกนั้น
ที่เขาเรียกว่าไปบรีดมานะฮะเหมือนแบบว่าเลี้ยงพวกหมาพวกแมวเขาก็มีการบรีดกัน
ประมาณเนี้ย ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
พี่ไม่ได้เลี้ยงไว้ขายใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลี้ยงไว้ขายครับ
เลี้ยงเพราะว่ารัก
รักครับ คือเหมือนกับอยากจะได้ให้ให้มีมากกว่านี้อีกไปเรื่อยๆอะ
อืม
อ
ครับ
เห็นบอกว่าเมื่อกี้พี่บอกว่าเพาะพันธุ์คอกหนึ่งเนี่ยยี่สิบกว่าตัว
ืม
ใช่ครับ
คืองูเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาจะตั้งท้องสองเดือนแล้วก็เมื่อกี้แอบคุยกับพี่เขาเนี่ยจะมีลูกคอกหนึ่งประมาณยี่สิบตัว
ครับ
แล้วก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะก็คือจะรอดชีวิตเออ
ครับผม
เนาะ
แล้วแล้วทีนี้เนี่ยเราอยากทราบว่า พี่มันออกเยอะกันขนาดนี้แล้วอีกหน่อยมันจะมีเยอะๆๆๆพี่จะมีกำลังเลี้ยงมันไหวไหม
อันนี้ก็ต้องก็นั่นน่ะสิครับอันนี้อันนี้เป็นปัญหาครับ <laughs> อันนี้มันเป็นอนาคตนะครับ
อืม อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องเรื่องที่เราต้องมาคุยกันด้วยใช่ไหมฮะ
เออ
อันนี้มันเป็นอนาคตนะครับ
ตุ
นี่อันนั้นอันนั้นคืออะไรอะครับที่อยู่บนโต๊ะน้องเซนลองโชว์ให้คุณผู้ชมทางบ้านดูหน่อยได้ไหมฮะ
หยิบหยิบ ใช้คราบมันไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันอีกอันหนึ่ง
คราบมันไหมลูกอันนั้นอะหยิบหยิบโชว์กล้องหน่อย
นี่คือเขาเขาลอกคราบอยู่หรือเปล่าฮะ
นิ่งๆไว้ลูกนิ่งไว้
เขาลอกคราบครับเขาลอกคราบ
พี่เก่ง คือเขาลอกคราบตลอดเวลาอยู่อะครับปกติ
เอ่อลอกคราบนี่ก็คือการเปลี่ยนผิวหนังนะครับคือจะโตขึ้นงูก็จะจะเจริญเติบโตขึ้นมาครับ
ครับ อ๋อ
คือเดือนหนึ่งหรือปีหนึ่งเขาถึงจะลอกคราบทีหนึ่งคะ
อ๋อ
เอ่อถ้าเป็นงูใหญ่ๆก็ประมาณเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งแล้วเล็กๆอะ
อืม
อ่าเล็กๆก็จะถี่หน่อยก็ประมาณสองสามครั้ง
คะ ค่ะอย่างอย่างไข่เจียวนี่อายุเท่าไหร่คะ
นะครับ ไข่เจียวนี่ประมาณเก้าปี
เก้าปีเขางูมีอายุได้ยืน
ครับผม
ยืน
ยืนยาว
อ่า
กี่ปีคะ
อ่าน่าจะอยู่ที่สิบห้าถึงยี่สิบปี
แล้วก็จะตายแล้ว
ก็บางตัวก็อยู่ขึ้นไปเรื่อยๆครับอ่าโดยเฉลี่ยโดย
เหรอคะ
แต่ก็คือจะเริ่มแก่เริ่มจำศีลบ่อยอะไรอย่างนี้ถูกไหมฮะ
เฉลี่ย ครับครับ
แล้วที่พี่เลี้ยงมาแก่สุดตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่าปี
อื
ยังอยู่
ยังอยู่
ม
เป็นงูอะไรคะ
อ่าเป็นงูหลามนะครับ
เป็นงูหลามอืม
อืมนี่เหตุการณ์ที่ครอบครัวของพี่เก่งเนี่ยประทับใจมากที่สุดเลยในการเลี้ยงเจ้าพวกนี้เนี่ยมาในบ้านเนี่ย
ครับผม
น่าจะเป็นเหตุการณ์ไหนครับมีมั้ง
เหตุการณ์ไหนเหรอก็คือ
อืม
เอ่อคนก็จะมาขอความรู้จากเรา
ครับ
นะครับขอขอดูงูขออะไรที่
ก็คือเหมือนแบบพี่เก่งเป็นกูรูแบบทางด้านนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ก็พอได้ครับพอได้
เออ
พี่เก่งคะในเมื่อปล่อยให้ลูกๆเนี่ยเล่นกับงูแบบนี้เนี่ยพี่บอกอะไรลูกๆสอนอะไรลูกๆบ้างคะใน
ระวังมันเข้าไปใน
ข้อควรพึงระวังในการที่แบบจะเล่นกับงู
อ่าฮะก็คือหนึ่งนะครับอย่าทำให้เขาตกใจ
ครับ
นะครับอ่าต้องอยู่ในความทนุถนอมเขาหน่อย
นี่นี่
ที่ไม่ตกใจนี่ชี้ชัดได้ไหมครับว่าคือยังไงบ้าง
เล่น
ทำยังไงเขาถึงจะตกใจ
คือ คือเช่นเราไปจับเขารุนแรง
อยู่ดีก็ปุ๊บเลย
อ่าอ่าปุ๊บเขาจะไม่ทันระวังตัวครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าฮะแล้วก็เราอย่าไปเล่นให้เขาเจ็บอย่างเงี้ยนะฮะครับผม
อืม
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 งูพวกนี้อาบน้ำไหมคะพี่เพราะหนูเห็นเมื่อกี้นะน้องเนี่ยทั้งหอมทั้งถูแล้วก็
อืม
ผิวเขาดูสะอาดมากๆเลย
ครับผม
ก็เลยอยากรู้
เอ่อพวกนี้เวลาให้น้องๆลูกๆออกมาเล่นนะครับต้องอาบน้ำทำความสะอาดฆ่าเชื้อทุกครั้ง
คือยังไงอาบน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดาแล้วฟอกสบู่ไหม
อืม เหมือนคนเราอาบหรือเปล่าฮะ
ฟอกสบู่ครับฟอกสบู่ฆ่าเชื้อแล้ว
ใช้สหรอใช้
อ๋อ
ครับผม
สบู่ฟอกด้วย
ใช่ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็อาบปกติไม่ไม่มีต้องเอาไดร์มาเป่าเหมือนสุนัขไหมคะ
อ๋อ
<laughs> ก็
ให้
อืม
เช็ดตัวธรรมดาครับครับผม
เช็ดตัวธรรมดา
แล้วอย่างสมมติว่าครอบครัวต่างๆเนี่ยเวลาสมมติมีอ่าอย่างอย่างมีแมวหลายๆตัวเนี่ย
ครับผม
เขาก็อาจจะแบบอ่าคุณพ่อมีแมวสองตัวชื่อนี้ชื่อนู้นคนนี้เป็นเจ้าของแมวกี่ตัวอะไรแบบเนี้ยแล้วแต่ละคนในครอบครัวนี้มีแบบว่างูเป็นของส่วนตัวของตัวเองเลยไหมฮะ
ครับผม งูส่วนตัวไหมก็คืออาจจะมีชอบโดยเฉพาะอะครับ
งูตัว
อ๋อ
อ่างูตัวโปรด
โปรดอะอย่างพี่พี่โปรดตัวไหน
โปรดผมก็ไข่เจียวเนี่ยแหละครับ
อ๋อเจ้าตัวนี้เองนะไข่เจียว
อ๋อแล้ว นี่ชื่ออะไร
เออ